สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ งวดเก่าที่ผมลงให้ก็คือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่าน หกก็ไปบนนะครับ เข้าตำแหน่งหลักหน่วยหวยออก สี่ สี่ หก สี่ สี่ งวดใหม่ผมได้มาแล้วนะครับ ก็คือใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้เลขสี่นะครับ ได้เลขสี่ ตามรูปแบบไหนชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ มาลุ้นกัน สี่ จะมาไหม แนวทางสายทหารวิ่ง โชคดีจงเป็นของท่าน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดจีรนันท์พื้นหลังสีเขียวเลขเด่นสองตัวสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนปรากฏว่า หลุดไปนะครับ สูตรของอาจารย์ได้เก้ากับศูนย์ งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้สามกับสี่นะครับ สามกับสี่ ตามนี้ครับเด่นบน เลขเด่นสองตัว ต่อมาครับอีกสูตรหนึ่งทุกท่านเด่นบนสูตรนี้เลขเด่นสามตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ก็หลุดเช่นเดียวกัน สูตรนี้ของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่ง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้า จัดไปครับ สูตรเด่นบนสองตัวแล้วก็สามตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนปีหกหกครับ ร้อยสิบหน่วย เลขเด่นสี่ตัวสูตรนี้ของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ มีเลขสี่นะครับที่ เข้าทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดเก้านะครับ หกเจ็ดแปดเก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนรูปแบบนี้ของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสี่นะครับสี่เข้า ร้อยกับเข้าสิบนะครับหวยออกสี่สี่หก หกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับบางงวดก็มาสองตัว แคปหน้าจอ ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด่นบนสูตรนี้ของอาจารย์ได้ สามห้าหกเก้าทุกท่านสามห้าหกเก้า วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ แนวทางข้อมูลของอาจารย์วันชัย ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดมาลี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับทุกท่านสูตรของอาจารย์นั้นมีเลขหก หกก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วย ห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมเนาะงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นบนของอาจารย์ได้หกแปดหนึ่งทุกท่าน ตามนี้ครับสูตรของอาจารย์ได้หกได้แปดแล้วก็ได้หนึ่ง ไปเก่งไปลุ้นกันดูตัวไหนจะมาวิน แนวทางเด่นบนของแอดมาลี ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนมาตัวของหลวงปู่ชัย สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรของอาจารย์นั้นมีเลขสี่อยู่ทุกท่านที่เข้า งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์แนวทางวิ่งบนมาตัว ชอบก็แคปหน้าจอเอาครับไม่ชอบก็ผ่าน ถัดมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของหลวงปู่ชัย ใบนี้เป็นข้อมูลบนครับ เลขเด่นสามตัว ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มีสี่เก้าศูนย์ทุกท่านสี่เก้าศูนย์ อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งแนวทางของหลวงปู่ชัยนะครับ วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้เป็นข้อมูลสอนอล่างทุกท่านสอนอล่าง สูตรของอาจารย์สูตรนี้งวดก่อนดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้ลงให้ สูตรของอาจารย์นั้นมีเลขสี่อยู่นะครับ งวดใหม่ได้แปดสองหนึ่งทุกท่านแปดสองหนึ่ง มีเลขชุดมาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นด้วยนะครับทั้งหมดก็ เจ็ดชุดด้วยกันมีห้าสอง ห้าแปด หกหนึ่ง หกสอง หกแปด เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดทุกท่าน ตามนี้ครับวันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่าง ใบนี้ข้อมูลสอนอล่างมาพร้อมกับเลขชุด ต่อมาครับอีกใบหนึ่งใบนี้เป็นข้อมูลสิบล่างนะครับสิบล่างสูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นได้เลขสี่ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ด แนวทางของหลวงปู่ชัยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดบ้านนี้มีรัก เลขเด่นสามตัวของอาจารย์ได้สามสี่ห้าทุกท่าน สามสี่ห้า แนวทางเด่นบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างนะครับเลขเด่นสามตัว สูตรของอาจารย์ได้เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งทุกท่านเก้า ศูนย์ หนึ่ง ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นนะครับ ในส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนนะครับแนวทางของแอดคุณยายบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นทั้งหมดห้าตัว หนึ่งในนั้นมีเลขสี่นะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบ หวยออกสี่สี่หก งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสี่ตัวนะครับงวดใหม่ ได้ศูนย์ สอง สาม สี่ทุกท่าน ศูนย์ สอง สาม สี่ แนวทางเด่นสิบหน่วยบน ของแอดคุณยายบ้านนี้มีรัก ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับสิบบนแล้วก็จะเหลือตัวเด่นนะครับ สูตรดับหลักสิบของอาจารย์ให้ดับหนึ่ง สอง สาม เก้า เหลือตัวเด่นก็คือศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกลมนะครับใบนี้เป็นข้อมูลเด่นร้อยสิบหน่วยเลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้น มีเลขสี่นะครับสี่ก็ไปบน ลงล่างด้วยทุกท่านหวยออก สี่ สี่ หก สี่ สี่ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้แปดกับสามนะครับแปดกับสาม มาลุ้นกันครับตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะลงล่าง มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดี ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลมใบนี้เป็นข้อมูลสิบหน่วยบนนะครับ สูตรสิบหน่วยบนของอาจารย์ได้สี่ แปด เก้าสูตรสิบหน่วยล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ เจ็ด แปดทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างครับเลขเด่น สี่ตัวสูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ สอง แปด เก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขกำลังวันของหนุ่มขอนแก่นน้องเฟนะครับเลขเด่นสามตัวของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าดูนะครับมีเลขสี่ทุกท่าน สี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สี่หนึ่งห้านะครับใบ ด้านบนตรงกลางเลยทุกท่านสี่หนึ่งห้า ไปเก่งไปลุ้นกันดูครับตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะลงล่าง เลขกำลังวันพุธ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดพัชมนนะครับอาจารย์ให้ข้อมูลรสนต้องมีเลขสามตัวนี้ สูตรของอาจารย์ได้เก้าศูนย์ห้าทุกท่านเก้าศูนย์ห้า ใบนี้เป็นแนวทางเด่นร้อยบน วี เจ็ด ของคนราศีเมษนะครับ สูตรของอาจารย์ได้ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่าน ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบบน วี ห้า ครับ เด่นสิบบน วี ห้า สูตรของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางสิบบนของ อาจารย์คนเพชรสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ ไม่มีเลขสี่ทุกท่าน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เก้าหนึ่งสามสี่นะครับเก้าหนึ่งสามสี่ ไปตามสูตรไหนของอาจารย์แคปหน้าจอให้ไว ใบนี้เป็นแนวทางหลักสิบบนนะครับรูปแบบนี้งวดก่อนดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์นั้นมีสี่นะครับ งวดใหม่ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด แนวทางหลักสิบบนเลขเด่นหกตัว ใบนี้จะเป็นแนวทางสอนอบน เลขเด่นสามตัวของแอดเก้นะครับสูตรเยาวรุ่น งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสี่เข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับ เข้าติดต่อกันมาแล้วสามงวด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สอนอเยาวรุ่นของอาจารย์ได้ศูนย์ เก้า แปดทุกท่านศูนย์ เก้า แปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสอนอบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดดังเม็ดทรายอาจารย์เปลี่ยนรูปแบบนะครับมาพร้อมกับเลขดับด้วย เลขเด่นของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ ห้านะครับสอนอบน เลขดับสอนอของอาจารย์ได้เลขเจ็ด ใครไม่ชอบเลขดับก็เก่งเฉพาะเลขเด่นของอาจารย์ไป ถัดมาครับใครรอแนวทาง เด่นหลักสิบล่างหนูน้ำสมายนะครับหนูน้ำทิพย์มาแล้วทุกท่านของแท้แน่นอน สูตรงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้น มีเลขสี่นะครับที่เข้าหวยออกสี่สี่ งวดใหม่ได้ศูนย์สี่หกนะครับศูนย์สี่หก แนวทางเด่นหลักสิบล่างอีกตัวอะไรดีทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ